สวัสดีครับนี่คือเส้นทางเดินทางไปสวนมนัสพรรณหรือครูเบิ้มครับถนนสายผ่านป่าแดดครับนี่คือเซเว่นป่าแงะครับตรงไปตรงไป ไปถึงตรงไหนเอ่ยสามแยกไฟแดงป่าแงะเช่นเดียวกันเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเส้นไปทางผ่านครับ ตรงไปเลยครับผ่านหน้าตลาดสดป่าแงะมีเยอะแยะของขายครับที่นี่มาถึงจุดสำคัญครับนี่คือสะพานก่อนถึงวัดป่าแงะเมืองชุมครับให้ชะลอรถแล้วเลี้ยวขวาตามลูกศรชี้ตะวาบตะวาบนี่ได้เลยครับนี่ไงเห็นไกลๆโน่นก็คือวัดป่าแงะเมืองชุมครับเลี้ยวขวาครับท่านเลี้ยวขวาอ้าวตรงตรงตรงไปอีกจะถึงสวนก็น่าจะประมาณสัก800 เมตรนี่แหละครับตรงไปเรื่อยๆเลียบคลองไปเรื่อยๆครับท่านที่เห็นนี่คือวัวครับไม่ต้องไปสนใจตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงเข้าไปครับตรงไปที่สวนสุขภาพหนองเชียงใหม่ นี่ต้องมาตอนเย็นครับจะเห็นสาวๆสวยๆเต้นกันตรงนี้เพียบเลย จะมาออกกำลังกายมาเต้นมาวิ่งหรือเล่นเปตองเชิญได้ครับที่นี่แต่เราไม่แวะวันนี้ขออนุญาตเลยไปก่อนนะครับตรงไปเรื่อยๆครับ เห็นลำไรนั้นไม่ใช่อะไรหรอกครับนี่คือ ประปาน้ำดื่มหมู่เก้าเอาผ่านไปสิครับท่านรออะไรอยู่ครับตรงไปอีกเรื่อยๆนี่ก็คือสะพานเล็กๆครับตรงไปอีกสิครับท่าน300 เมตรเดี๋ยวก็ถึง แล้วครับต้นสำสาครับหรือต้นก้ามปูไม่ต้องแวะครับแนะนำให้รู้เฉยๆตรงไปอีกครับตรงไปเรื่อยๆฮ่าฮ่านี่ไงครับเส้นทางเรียบคลองไปเรื่อยๆครับไม่ต้องตกใจแถวนี้ปลอดภัยและแล้วก็มาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งท่านต้องเลี้ยวนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้เลยสังเกตเห็นป้ายครับเขียนว่าบ้านสวนมนัสพรรณหรือครูเบิ้มอ้าวเลี้ยวก็เลี้ยวเลี้ยวไม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยวเลี้ยวขวามาเลยครับตรงไปอีกประมาณ300 เมตรฮ่าฮ่าถึงแล้วถึงแล้วจริงๆนี่แหละครับทางเข้าสวนบ้านสวนมนัสพรรณครับตรงไปอีกนิดหน่อยก็ถึงอันนี้ป้ายอะไรอ๋อทางอะไรเนี่ยทางตันถนนส่วนบุคคลอ๋อรับทราบรับทราบตรงเข้าไปเลยครับไม่รอเรียอะไรเลยตอนนี้เพื่อถึงเป้าหมายถึงแล้วถึงแล้วก็เห็นไหมครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่บ้านสวนมนัสพรรณครับนี่คือบรรยากาศภายในแห้งแล้งมากช่วงนี้ ครับนี่คือบ้านสวนแนะนำเส้นทางให้กันรับทราบเพียงแค่นี้นะครับต่อไปจะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้าของวันนี้ก่อน เริ่มต้นไม่คิดมากเมียบอกถ้ามาถึงบ้านสวนแล้วต้องให้อาหารปลาอย่าลืมอย่าลืมจ้าไม่ลืมหรอกจ้าเอาปลาจ๋าปลาจ๋ามากินมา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 อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันเดี๋ยวสงกรานต์นี่อร่อยแน่ <laughs> บางท่านถามว่าเลี้ยงปลาอะไรเลี้ยงทุกชนิดครับยกเว้นน้ำเต้าปูปลานี่ก็คือปลาเช่นกันครับเอามาขุน หลังจากให้อาหารปลาเสร็จก็ให้น้ำกันก่อนน้ำต้นทุเรียนสิครับไม่รู้ว่าจะรอดถึง5 ปีหรือเปล่าให้น้ำทุกวันทุกวันทุกเช้าอย่างนี้แหละครับ เอ้าสปริงเกอร์ทำงานด่วนนี่ก็ต้นทุเรียนครับบางต้นก็สวยบางต้นก็ไม่สวยตามสภาพนั่นแหละ นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับเวลาประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 27 มีนาคม 2567 ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวม นี่ก็ต้นทุเรียนครับ ก็ให้น้ำไปเถอะครับ ให้ไปไม่รู้ว่าจะโตเมื่อไหร่ ก็ 3-4 ปีก็มาดูเองครับว่าจะโตหรือไม่ครับ ดูแลรักษากันไป แนะนำกันไป มีแท้งน้ำด้วยครับ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนส่วนหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ได้อาหารปลาอีกหนึ่งกระป๋องต้องไปให้อีกหลุมหนึ่งอ้าวเดินเดินเดินหลุมนี้ครับหลุมนี้ครับ หลุมนี้ปลานิลล้วนๆครับไม่มีปลาซิวปลาสร้อยครับเขตอภัยทานโทษนะจะบอกให้ <laughs> ยกเว้นเจ้าของสวนครับ หลังจากนั้นเห็นอะไรไหมแวบๆนั่นก็คือโรงไก่ครับโรงไก่ปะให้อาหารไก่กันดีกว่าแอนแอนแอนเปิดประตูสิครับรออะไรอยู่ นี่คือที่เพาะอาหารไก่ครับแหนแดงครับเพิ่งเพาะไม่กี่วันเอง2 วันเองครับก็ไม่เป็นไรเอาผ่านไปก่อนไปหาไก่ดีกว่าอดีตเคยเป็นคอกแพะครับตอนนี้เป็นคอกไก่เอาเปิดประตูกันหน่อยจ้าแอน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 สวะสวะได้ยังเอายังไม่ได้ยังไม่เอาได้แล้วอะ มาดูกันว่าวันนี้มีชีวิตกี่ตัวเสียชีวิตกี่ตัวปกติวันละตัวครับคือเสียชีวิตวันนี้โชคดีครับไม่มีเสียชีวิตเอ้าไม่เสียชีวิตก็เปลี่ยนน้ำสิครับให้สารอาหารพร้อมเพื่อสุขภาพของไก่เขายาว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  มานำไปให้ไก่กันครับ ช่วงนี้ก็อากาศผิดปกติครับตอนกลางวันก็ร้อนตอนเช้าก็หนาวก็เลยต้องติดไฟให้ไก่สร้างความอบอุ่น มาอีกคอกหนึ่งครับมี1ตัวครับไก่เบตงวันนี้กำลังรอเพื่อนที่เดินทางมาจากจังหวัดใต้นู่นแน่50ตัวนี่คือคอกไก่เบตงครับรอพวกนะ หลังจากนั้นก็ให้อาหารหมาให้อาหารหมาเสร็จก็กลับไปทำงานที่บ้านต่อนี่คือบรรยากาศโดยรวมครับแนะนำกันเพียงสั้นๆแค่นี้ใครอยากเดินทางมาเที่ยวหรือใครสนใจจะมาแอวหากันก็มาเด้อตามเส้นทางที่บอกนี่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมเส้นทางและบรรยากาศบ้านสวนครับผม